มาแล้วค่ะลูกสาวสวยมาก ลูกสาวสวยมากแปะค่ะแปะ
สวย สวยมาก
แปะไปเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ไม่ให้เจ้ากลัวจะป้องกันภัยแม้ตัวต้องตาย
สวัสดีค่ะพลอยน้อยนะคะรับบทเป็นดอกรักค่ะ
สวัสดีค่ะ แพร เนลินญาทวีอารยพันธ์นะคะ รับบทเป็นหมอแพมค่ะ
ดอกรักก็คือสดใสเลย เป็นแบบมองโลกในแง่บวก ทุกอย่างเป็นสีชมพู สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดอกรักมาแล้วค่ะ
อันนี้คือดอกรักของแพร
อย่างนี้เลย
ดอกรักของแพรค่ะ ของเรานะคะในบทกับดอกรักเนี่ยเราจะมีความกุ๊กกิ๊กกันอยู่แล้วเมื่อไหร่ถ้าเราเข้า part กับดาหวัน เราก็จะมีความที่แบบหน้าเชิดหยิ่ง แต่เมื่อไหร่ที่เราหันมาเจอเขาโลกเราก็จะกลับมาสดใสเหมือนเดิม
อ่ะ
ตัวร้ายเลยนะ
ปากเราก็คือไวมากในการที่ปะทะกับเขา คนนี้ก็จะมาเบรกว่า
ที่รักที่รักค่ะ อะไรอย่างงี้
นวมขึ้นมาทันที หลวมเลยใช่เพราะเราแพ้ความน่ารักของเขา
รวมเลย
เพราะเราแพ้ความน่ารักของเขา
คู่เราเหมือนเปิดมาแล้วก็รักกันแล้ว
เรื่องมันปูมาแบบ
เรื่องมันปูมาแบบนี
พี่พี่เขาอะตามหนูเลย
้ ใช่ ใช่ คือดอกรักเขาแบบแอบชอบแล้วเขามีแบบหมอแพมเป็นไอดอลอยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่ผ่านมัธยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะแต่ต้องรอดูจริงๆค่ะ ในบทอะคือแบบว่า ทุกครั้งที่หันมาเจอเขาอะเราเปลี่ยนเขาว่าจะอยู่กับเราตลอดเวลาไปกับเราทุกทุกทุกตลอดเลย
เราขาดดอกรักไม่ได้เลย
ไม่ได้เพราะเขาจะเป็นคนห้าม่
ใช
เรากับเพื่อนเราใช่ค่ะ
เหมือนน้ำที่คอยรดไฟให้ดับ